สวัสดีครับผม สวัสดีอ่าผู้บ่าวผู้สาวที่น่ารักทุกคนนะครับผม มื้อนี้พบพ้อกับผมอีกแล้วเต้ ดอว์สั้น Channel ครับผม มื้อนี้ผมก็สิมีเมนูมาอ่าเสนอพี่เสนอน้องนะครับเด้อ ก็เป็นเมนูนี่เลยครับผม ทอดไข่ดาวแซ่บๆนะนี่ อืม นี่ก็เป็นข้าวเจ้าฮ้อนๆนี่ ก่อนโอเคครับพี่น้องครับมาครับผมมากินน้ำกันครับผมอืม มาตักเขาก่อนครับ เดี๋ยวมึงดูเขามึงไอมึงไอไอฮ้อนฮ้อน คักขนาดครับ ขออนุญาตตักเขาแป๊บนึงนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้องครับเบื้องไอฮ้อนครับผม เห็นบ่ โอ้บ่เห็นดอก นี่ ใส่กับซอสครับมื้อนี้ โอ้ปวดยากว่ะ อืม มาครับมาเด้อ มากินกันครับผม เอาละครับ เนี่ยพี่น้องมึงเขาฮ้อน อยู่ห้องคนเดียวอีกแล้วครับผมมื้อนี้ เด้อ โอ้เขาฮ้อนๆผมมึงไอมึงไออู้ยคัก นี่ครับผมมามาครับผมกินกันครับ อืม ดีครับผมขออยากใส่มือนะครับ อืม ใส่ซอสอีกนะครับ นี่อ่ะ อย่าจื้อ เอาครับผม ไปกินกันเลยครับผม อืม นี่ครับทุกคนครับ อืม แซ่บครับผม มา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 จวดนั่นกัน เป็นเมนูง่ายๆนะครับเด้อมื้อนี้อืม เสนอเมนูง่ายๆ คำยังไง โควิดหลายครับผมไปหากินไก่เมื่อไรครับผมนี่แหละเมนูยังไง ทอดไข่ดาว แซ่บครับ หน่วยหน่วยนี่เป็นหน่วยที่สองอืม อืม จัดไปครับผม แซ่บครับพี่น้อง คำนี้ ให้พี่น้องมือไกลครับ อืม คำยังไง เข้าไปแล้ว ไปก่อน นี่ครับผม จานที่สองเข้ามาแล้ว โอ้ กินข้าวฮ้อนๆแบบนี้ไงบ้าถึกใจครับ อืม อืมอร่อย เบื้องในที่สามพี่น้อง อืม วางลงไปเลย ที่เด็ดที่เด็ด อืม ซอสลงไปก็เอ้ยเผื่อบึ้ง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 ซอสเป็นต้นเลยครับเผื่อ อืม อืม นี่ครับผม โอ้จัดยาก จัดเลย ข้าวบนสว่าง เฮาอั่นบ่มีตัววางนะครับนะเฮาก็เลยกินแม่นแบบนี้แหละครับผม อืม อย่าทำไง อืม คำสุดท้ายไปยัง อืม เบิดไปแล้วครับผม สำหรับ ไข่ดาวมื้อนี้ แซ่บครับผม โอเคครับผม สำหรับ เมนูไข่ดาวมื้อนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเนาะอืม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยอืมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปเนาะไปเจอกันใหม่